สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ Sexducation นะคะ วันนี้นะคะใน Sexducation ของ EP แรกที่เป็น EP ของเราในบน YouTube นะคะ เราจะมารีวิวถุงยางผู้หญิงกันนั่นเองเนาะ คือปกติเนี่ยในช่อง YouTube อื่นทั่วไปเขาอาจจะมีการรีวิวถุงยางผู้ชายอะไรบลาๆเนาะ แต่ว่าวันนี้นะคะเราจะมาอยู่กันกับรีวิวถุงยางผู้หญิง ลักษณะมันอาจจะให้ดูกล่องก่อนเนาะ กล่องก็จะมีความใหญ่มาก อันนี้คือกล่องนะคะ อันนี้คือเราแบบลองไปสั่งมาเนาะจากเว็บจีนเนาะจริงๆแต่ว่าจริงๆแล้วอะค่ะมันสามารถมีหลายเว็บที่เราสั่งได้นะคะ แล้วก็จริงๆในเมืองไทยอะไรเงี้ยก็สามารถไปซื้อตามร้านขายยาทั่วไปได้นั่นเอง แต่ว่าที่สั่งมาจากของจีนเพราะว่าจริงๆอยากจะลองของประเทศอื่นดูบ้างว่าเป็นยังไงเนาะลักษณะกล่องจะหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ โอเค ต่อมา มารีวิวกันว่าเฮ้ยจริงๆแล้วข้างในกล่องจะมีถุงยางมาสักกี่อันเนาะอันนี้ฉันแกะกล่องออกมาเรียบร้อยแล้วอ่ะนี่คือหน้าตาของตัวถุงยางนั่นเอง ก็จะแบบใหญ่ อันนี้คือฝ่ามือ <laughs> ก็จะแบบมีความใหญ่นิดนึง จะต้องบอกก่อนว่าจริงๆแล้วถุงยางผู้หญิงเนี่ยปกติในถุงยางผู้ชายเนี่ยเราจะใช้ตัวลาเท็กซ์ใช่ไหมแต่ว่าถุงยางผู้หญิงเนี่ยมันจะมีเขาเรียกว่าไงอะสารที่ เขาเรียกตัวยางที่ใช้เนี่ยมันจะไม่ใช่ลาเท็กซ์เนอะมันจะเป็นยางที่ชื่อว่าโพลียูเรเทนเนอะจะเป็นยางตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาจะรีวิวกันเลยว่าเฮ้ยจริงๆมันมีคุณสมบัติจริงๆมันก็เหมือนถุงยางของผู้ชายก็คือจะเป็นป้องกันโรคติดต่อทางเพศนะไม่ทำให้ป้องกันการคุมกำเนิดได้นะแต่ว่า <laughs> จะบอกว่าตลกมากที่จริงมันมีความขวัญอยู่ข้างหลังเลยนะความขวัญเขาบอกว่า wearing condom or not let women make decision หมายความว่าใส่ถุงยางหรือไม่นะก็ให้ผู้หญิงเป็นคนตัดสินใจเอง เราบอกข้อดีกันก่อนว่าเฮ้ยถุงยางอันนี้มันมีข้อดีอะไรยังไงบ้างคือจริงๆแล้วอ่ะมันสามารถใส่ก่อนการมีเซ็กได้ถึง8ชั่วโมง ดังนั้นสมมติว่าวันนี้แบบเราไปเดทใช่ไหมแล้วก็รู้เลยว่าเฮ้ยวันนี้สมมติถ้าเราไปเดทเสร็จเราอาจจะแบบว่ามีแบบไปเย็ดกันขอโทษค่ะมีกิจกรรมทางเพศ <laughs> อยู่ก็สามารถที่จะเนาะใส่ไอตัวเนี้ยใส่ไว้ก่อนได้เนาะเดี๋ยวเราจะมารีวิวด้วยว่าหลังจากที่เราใส่แล้วเนี่ยมันมีความรู้สึกอะไรยังไงบ้างนะทั้งฝั่งของผู้หญิงที่เป็นคนใส่แล้วก็ของบอกว่าคนที่เราไปแบบมีอะไรด้วยว่าเฮ้ยแบบผู้ชายรู้สึกยังไงถ้าผู้หญิงเนี่ยใส่ถุงยางนะจ๊ะโอเคเรามาดูกันก่อนเนาะคุณแม่แนะนำนะคะเวลาเราฉีกซองถุงยางออกเนี่ยอยากให้ใช้มือเนาะไม่อยากจะให้ใช้กรรไกรเพราะว่าเดี๋ยวกรรไกรมันจะแบบไปแบบเขาเรียกว่าไงไปโดนเป็นรอยทำให้มันถุงยางมันฉีกรั่วได้นะจ๊ะอ่ะเรามาลองดูกันเปิดเลย ตะดัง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  เดี๋ยวนะโอเค อันดับแรกดูก่อนจะเห็นว่ามันจะมีความยาวมากตุ๊ดุ ยาวอย่างนี้เนาะแล้วจริงๆแล้วเนี่ยถือให้ถือแบบนี้นะคะทีนี้ในตัวข้างในเนี่ยถ้าเราเห็นเนาะมันจะมีเป็นแบบคล้ายๆหนังยางเอามาให้ด้วยถ้าถามให้เดากันว่า <laughs> จริงๆแล้วมันควรจะเป็นทางไหนที่ต้องเข้าไปในช่องคลอดนะคะวิธีการใส่ทำยังไงบ้างเนาะตอนแรกเปิดออกมาอย่างนี้ก่อนใช่ไหม เสร็จแล้วนะคะ ให้อันนี้ให้ตีต่างว่าตรงนี้เป็นช่องคลอดของเราเนาะคุณแม่มือคุณแม่จะเป็นช่องคลอดอย่างนี้เนาะให้เรานะคะเอาด้านนี้ที่มันมีห่วงข้างในเนี่ยด้านที่มันแบบปลายเป็นปิดนะคะ ยัดเข้าไปแบบนี้ บีบเลยนะเอามือบีบเห็นไหม มือบีบแบบนี้เนาะบีบอย่างนี้ อย่างนี้เนาะ แล้วนี่สมมตินี่เป็นแบบอวัยวะเพศหญิงของเราใช่ไหมคะเราก็จะเอาตัวแรกตัวนี้ใส่เข้าไปก่อนเนาะใส่เข้าไปยัดลงไปให้สุดเลยนะแล้วเราก็ค่อยๆเอาเนี้ยยัดยัดยัดลงไปให้สุดท้ายแล้วมันเป็นแบบนี้ อันนี้คือแคมของเราเนาะอันนั้นทางนั้นมันก็จะเป็นแบบนี้นะคะก็ยัดลงไปให้สุดนั่นเองดึงๆก็จะมีความยาวนิดนึงทีนี้มาดูวิธีความยากง่ายของอะไรยังไงกันบ้างเนอะวันนี้คุณแม่ก็จะแบบไม่ได้มายัดให้ดูแต่จริงๆแล้วเนี่ยพอไปทำจริงๆเนี่ยมันก็จะมีความยากอยู่ตรงที่ไหนบ้างก็คืออันดับแรกเลยกว่าจะยัดเข้าไปได้เนี่ยใช้เวลานานเหมือนกันใช้เวลาประมาณถึง10นาทีอาจจะเป็นเพราะเป็นครั้งแรกที่เคยทำด้วยทำให้แบบ ไม่ได้มีความคล่องแคล่วไม่ได้มีความชำนาญอะไรแบบนี้เนาะอันนั้นเนี่ยก็จะ ยัดเข้าไปลงแบบนี้ ทำให้อีกรอบอันนี้เป็นช่องคลอดของเรานะคะ ก็เอาด้านนี้ใส่ไปก่อนบลึบให้มันสุดดังนั้นถ้าเวลาเราถ่างขาส่องกระจกออกมานะคะนี่เป็นแคมของเราจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะก็จะมีความใหญ่ยักษ์ เบอฮึมเบอฮึมอยู่นั่นเองเนาะ ดังนั้นจริงๆแล้วเนี่ย เหมาะกับใครบ้างละกันเหมาะกับคนที่อันดับแรกเลยคือแพ้ลาเท็กซ์เนาะถึงว่าสมมุติว่าถ้าให้ผู้ชายใส่ถุงยางไม่ได้นะคะเราก็สามารถเป็นฝ่ายที่ใส่ถุงยางได้เนาะ อันดับ2เหมาะกับ สมมุติอย่างที่บอกแหละสมมติเราจะไปแบบมีเซ็ก เรารู้อยู่แล้วว่าวันนี้จะบอกไปเดทหรืออะไรก็ตามแต่มันสามารถใส่ป้องกันได้นานกว่าเนาะแล้วก็ ให้เราเป็นคนที่มี safe sex ได้ทีนี้ก็มาดูข้อที่แบบว่า มาอาจจะไม่เหมาะสมไม่เหมาะกับใครบ้างเนาะอันดับแรกไม่แนะนำสำหรับน้องผู้หญิงคนไหนที่สมมติแบบเพิ่งไม่ค่อยเจนสนามคือเพิ่งมีเซ็กแค่ไม่กี่ครั้งอะไรแบบนี้เวลาใส่เนี่ยมันจะมีความยากของการใส่ลงไปอะไรยังไงอีกกว่าจะมันจะยัดเข้าไปข้างในได้เพราะว่าสุดท้ายแล้วเราต้องอย่าลืมว่าไอ้ยาวขนาดนี้อยู่ต้องยัดดึงแบบเอานิ้วอะไรเงี้ยสอดเข้าไปให้มันสุดเนาะ ดังนั้นก็จะไม่เหมาะกับคนที่แบบยังไม่ค่อยเจนสนามมากๆนะคะแล้วข้อสุดท้ายเนี่ย จะเป็นเรื่องอยากจะฝากเอาไว้ละกันว่าจริงๆแล้วทางผู้ถ้าสมมุติว่าผู้ชายคนไหนที่เขาอาจจะแพ้ถุงยาง blah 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 หรือถ้าผู้หญิงน้องคนไหนที่รู้สึกว่าเฮ้ยใส่ถุงยางผู้หญิงแต่เราก็ยังไม่ได้มีความแบบ เขาเรียกว่าไงนะ อยากจะใส่มันเพราะว่ามันมีความยากลำบากอยู่อะไรเงี้ยที่จริงแล้วมันมีการคุมกำเนิดวิธีอื่นนะคะไม่ว่าจะเป็นการทานยาคุมเนาะกินทานยาก็คือยาคุมกำเนิดหรือว่าการฝังยาคุมกำเนิดก็ได้เนาะหรือว่าถ้าใครเนี่ยสมมุติว่า ไปมีอะไรแล้ว ไม่ได้ใส่ถุงยางของทั้งสองฝ่ายอะไรเงี้ยจริงๆมันก็จะมีการยาคุมกำเนิดฉุกเฉินอีก blah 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 ซึ่งเราอาจจะมารีวิวนะคะไว้ใน episode อื่นๆเนาะ episode นี้ก็ขอลาไปก่อนเพราะเป็น episode แรกทีนี้ จะฝากไว้นิดนึงจริงๆอาจจะมีคุณตามคุณแม่นะคะมาจากพอดแคสต์เนาะอันนี้ก็เป็น EP แรกของทาง YouTube ไม่เคยทำมาก่อนนะคะดังนั้นถ้าสมมติว่ามีข้อผิดพลาดประการใดนะคะก็ขออภัยมาด้วยหรือว่าจริงๆแล้วนะคะใครอยากจะมาให้คุณแม่รีวิวเรื่องอะไรคุยเรื่องอะไรเงี้ยก็สามารถบอกกันมาได้ในคอมเมนต์ข้างใต้นี้นะหรือว่าจะทักIG ส่วนตัวมาก็ได้เนาะน่าจะรู้กันอยู่แล้วนะคะโอเคงั้นวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย